เออ
พี่น้องโอ้ยขอบคุณยอดค่ะให้ทุกคนค่ะ
คันปติว่าอีหานี่เคยให้กูฉี่นะกูตีนต่ำมาได้เลยนี่ว้าว ว้าวเท่าใดก่อนจิ๊บเท่าใด
อ่านลูกกูบลู
พัด
เอ๊ะมึงนี่
เจ็ด
เจ็ดสิบล้านล้าน
เจ็ดสิบหมื่นเจ็ดสิบหมื่นล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสองล้านหกสิบสามจุดสองศูนย์เก้าสี่เอี่ยวหกห้าต่ำพาปากสิบเอ็ดเทโล
พ่อพรุ่งนี้เราไปซื้อเอกกรุงเทพปะ
เป็นไรหน้าจอมึง หากินนั่นเป็นสินบ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อนนทบุรีให้ต้องเตแล้วก็
เด้
ซื้อสมุทรปราการให้บักแหลมนะ
เอาอันนี้ไปเก็บแล้วก็ไปหาเขียนบทหมองมันสิได้เงินอีหลีไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้
อืม
รถแคมรี่มารับที่หน้าบ้านเพื่อที่จะไปซื้อกรุงเทพกัน ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะหกล้านคน
แคมรี่
โอ้โห
โอ้โหทุกคนขอบคุณยอดทุกๆบาททุกๆสตางค์